สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มะค่าแต้ต้องเจอตอ ใช่ค่ะคดีนี้ต้องเจอตอไม่งั้นซวย ซวยอย่างไรนะหรือซวยตรงที่พยานที่ทนายพาไปเบิกความว่าเป็นเจ้าของตอไม้มะค่าแต้นั้น อาจจะเจอฝ่ายโจทก์สวนเอาด้วยข้อหาเบิกความเท็จ ที่เป็นประเด็นสำคัญในคดี ที่สำคัญนั้นเพราะจำเลยสู้ข้อหาทำไม้ ด้วยการอ้างว่าเป็นไม้ไหลลอยมากับน้ำป่า และหาพยานมายืนยันว่าเป็นเจ้าของไม้ดังกล่าวเบิกความขึ้นในที่ดินตน ต่อมาไม้ยืนต้นตายแล้วล้มลงแต่มีตออยู่ในที่ที่ตัวเอง พอแบบนี้ศาลจึงให้เวลาไปตรวจสอบว่ามีตอจริงไหม แล้วตอ กันท่อนไม้ นั่นเป็นต้นเดียวกัน จริงไหม ถ้ามีตอต้นเดียวกันจริงจำเลยจะหลุดข้อหาทำไม้ แต่ถ้าไม่เจอตอ โอ้ยโอละพอแน่ๆยังไม่ทันเริ่มหาทนายซิ่งออกตัวก่อนเลย ผมไม่รู้ไม่เคยเห็นกับตายืนยันไม่ได้ ปาดนอนนาอยู่ดีๆลุกมาชิ่งทิ้งพยานกับลูกความอย่างไว ลูกความน่าจะถามทนายนะ รับค่าจ้างไปเป็นแสน ตอนหาพยานหลักฐานนี่ไม่ถ่อไปตรวจสอบเลยหรือ เฮ้ยเหมือนเลี้ยงเสียข้าวสุกไงงั้น 23 กุมภาพันธ์นี้ถ้าจำเลยตัดสินใจ ไม่ตรวจสอบหาตอไม้ น่าจะถูกมองได้ว่าไม่มีตอ น่าจะถูกมองได้ว่าคำเบิกความของพยานอาจจะเป็นเท็จเป็นเพียงคำพูดปากเปล่า ไม่มีหลักฐานยืนยันเอิกเอิกเดี๋ยวไปถามอากูก่อนนะ ว่าคดีทำไม้ต้นหนึ่ง นี่นะจะติดคุกกี่เดือน ก็คิดก็หาแล้ว 1. ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตาคาบภาคหลวง หรือรอยตารัฐบาลขายเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า ได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมาย ด้วยระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ไม้หวงห้ามมีไว้ครอบครองผิดกฎหมาย แต่บอกตรงๆถ้าโดนข้อหาทำไม้ด้วยนี้นะ บอกเลยทนายห่วยราคาคุย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า กล่องดำก็หายต่อไม้ก็หาย ห่วยคือเป็นแบบนี้ล่ะ อิคคิว หายหมดเนาะจี้เนาะน่าจ้างอีกจังทนายแบบนี้ ว่าแต่จี้ไปไหนมาทั้งวันเพิ่งจะมาอ่ะ เพียงแต่หวยน่าจะจริงอย่างที่พระเอกพูด ปากพาสวยจำเลยพูดแถไปได้ทุกสถานการณ์จนหาพยานเจ้าของตอไม้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่เจอต้นตอจริงๆเพราะตอมันอยู่ในป่าลึก ถูกโค่นล้มและเกิดไฟไหม้ป่าและอาจจะรอเวลาน้ำไหลหลากจึงจะไหลลอยมากับน้ำ มีรอยตัดส่วนปลายที่โดนไฟไหม้ออกนั้นและมีอีกหลายท่อนในที่ดินสวนยางข้างหลังบ้านของจำเลย ไม้ท่อนตัดหัวตัดท้ายแล้วตอไม้มันอยู่ตรงไหนหาเจอไหมตอไม้น่ะ ไหลมาทั้งรากทั้งลำต้น และต่อพร้อมรากไม้อยู่บนในที่ดินของใคร หรืออยู่ในป่าต้นน้ำป่าสงวน มีคนทำให้ต้นไม้ยืนต้นให้ตายแห้งล้มลงและตัดหัวตัดท้าย แล้วกิ้งลงลำห้วย ให้น้ำพามาติด ฝายกักน้ำข้างบ้านลุงใช่หรือไม่ ตอบหน่อยได้ยินบ่หูน่ะ ถ้าไม่ตอบถือว่ารับสารภาพ สุภาษิตใหม่น้ำลดต่อหายน้ำลายพาต่อมา น้ำตาพาต่อไป งง ต้องโทษนางพวกช่างฝันขี้ฝันทั้งหลายฝันกันเก่งพวกแกขยันฝันตูเลยสวยจะติดคุกเนี่ย ไม้ใกล้ฝั่งสาธุขอให้เจอทั้งจำทั้งปรับ เรามาต่อกันอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ถึงแชทหลุด โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า แชทหลุดเดือนกันยาเอิกเอิกเหม ลับหลังใส่ทนายตั้มกันเต็มๆไงล่ะพี่ทนายโดนแฉก่อนเลย รับเงินสองทางหลักฐานพร้อมและป้ายสีทนายคนอื่นโดนคดีสลบนอนนาแทบไม่ทันใครบรรลัยก่อนใครกล่องดำก็โดนเขาด่าเขาเยาะ ไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกที่ไหน ตัวเองเอาให้รอดก่อนนะมาดาม เมษาถ้าไม่มีเงินจากสามีต่างชาติมาวางให้ มาให้ศาลชดใช้หนี้ตามที่แถลง โจทก์จะนำคลิปเมื่อคืนร้องต่อศาลว่าจำเลยไม่มีพฤติการสำนึกความผิดแต่อย่างใด การให้การรับสารภาพนั้น ไม่เป็นเหตุบรรเทาโทษเพราะเป็นการสารภาพด้วยจำนวนต่อหลักฐาน โดยแชทหลุดที่ว่านี้เป็นแชทหลุดที่มีชื่อว่าพยา โดยได้มีการแชทที่ว่าที่ทำหมออ้วกกับน้ำเน่าเพราะมาดามรู้ ทนายตั้มนี่แหละด้วย จะบอกให้คนสนใจทนายสายโจร จะบรรลัยหรือไม่ลองดู เขาเป็นทนายใช้เครดิตสื่อสังคมทำงานไปไหนต้องการชื่อเสียง ฉะนั้นเขาต้องจบบรรลัย กับสื่อแน่ เรื่องชู้สาวเอ่ยเรื่องว่าความเอ่ยเรื่องเงินนี่สำคัญ ทุกวันนี้ที่รอรือทนายสมเกียรติแกขอร้อง อย่าทำลายอาชีพเขาเลย พี่ทนาย ขอไว้ครั้งนี้แต่ครั้งหน้าถ้าเขายุ่งกับทนายสมเกียรติอีกใครก็ขอไม่ได้ ขอบคุณมากๆนะ